ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการฟาร์มเหรียญให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่ครับว่าฟาร์มยังไงให้ได้ไวและเยอะที่สุดนะครับผมก่อนอื่นเลยครับผมอยากให้ทุกคนเข้าใจรูปแบบการเล่นของเกมแนว Tower Defense กันก่อนครับพอเราเข้าใจรูปแบบการเล่นของเกมแบบคร่าวๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับผมมีมาทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกันครับใครที่เป็นสายฟรีทำตามคลิปนี้ได้เลยไม่ต้องกังวลไปนะครับผมสายฟรีหรือสายเติมก็ทำได้เช่นกันนะครับก่อนอื่นเลยครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ shop นะครับผมจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ขั้นตอนแรกให้เรากรอกโค้ดหรือว่า redeem code ตรงนี้ครับเราจะได้โค้ดละ 200 เหรียญนะครับและทุกๆการอัปเดตของเกมผู้พัฒนาก็จะมีโค้ดใหม่มาแจกเราเสมอครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้พัฒนาเขามาแจกโค้ดเนี่ยเป็นโค้ดอะไรนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ยากครับให้ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ที่ช่องcee zaaได้เลยนะครับเวลาผู้พัฒนาเขาอัปเดตเกมมีโค้ดใหม่มาผมก็จะได้นำมาบอกต่อให้กับทุกคนนั่นเองนะครับผมก่อนหน้านี้มี 2 โค้ดนะครับทุกคนลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมนะครับช่วงต้นคลิปเนี่ยผมก็จะบอกโค้ดเอาไว้อยู่นะครับนำโค้ดมากรอกลงในช่อง redeem โค้ดละ 200 เหรียญนะครับพอเรา redeem เสร็จแล้วนะครับทุกคนให้ทุกคนมาที่ Summon Unit ตรงนี้นะครับผมมาสุ่มได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องสะสมเงินเก็บไว้เพื่อสุ่ม 10 ครั้งนะครับผม 900 เหรียญนะครับมันถูกกว่าสุ่มทีละครั้งก็จริงครับทุกคนแต่ผู้เริ่มเล่นใหม่เนี่ยครับผมสุ่มไปเลยไม่ต้องเหลือเก็บไว้นะครับเพราะอะไรครับเวลาเราสุ่มไปแล้วนะครับเพื่อเราได้ตัวดีนะครับผมเป็นระดับ Epic เป็นระดับ Legendary นะครับมันจะทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับผมนั่นหมายความว่าเราจะเคลียร์ดันได้ไวและก็ได้เงินไวนั่นเองนะครับโอเคพอเพื่อนๆสุ่มแล้วนะครับผมมีตัว unit ที่ดีนะครับจากนั้นเราก็มาลงดันต่อนะครับผมขั้นตอนที่ 2 ก็คือการลงดันนั่นเองนะครับและวิธีการลงดันของผมนี้เราจะไม่ลงดันเพื่อที่ให้ตัวของเรานั้นตายหรือว่าไม่ผ่านเพื่อให้ได้เงินนะครับไม่ใช่วิธีแบบนี้นะครับเราจะใช้วิธีที่ดีกว่านั้นก็คือการ skip ข้าม wave หรือว่าผ่านให้มันจบเกมแบบรวดเร็วนะครับทุกคนสมมุตินะเพื่อนๆมีตัวนี้กับตัวนี้แค่2ตัวนะครับแล้วก็มาลงดันนะครับผมลงดันเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปคนเดียวนะครับอย่าไปกันหลายคนนะครับยิ่งมีจำนวนคนเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะครับดันมันก็จะยิ่งโหดมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับกดสตาร์ทโอเครอสักครู่หนึ่งนะครับ bloxth.com กับโปรโมชั่นใหม่ลด 50% ไปที่หน้าเว็บไซต์กันเลยครับ Robux ราคาถูกไม่มีขั้นต่ำ gem และ game pass ผ่านระบบซื้อขายอัตโนมัติ มีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่ และบัญชี VIP ในราคาถูกสุดๆ อย่าพลาดโอกาสนี้ อันนี้ผมจำลองสถานการณ์สมมุติผมเป็นผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับผมมาเริ่มที่ Easy นะครับทุกคนโอเค พอเราเริ่มเกมแล้วตรงนี้เรากด auto skip ไปนะครับทุกคนเราจะวางก่อนหรือว่ากด auto skip ก่อนก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะแต่เวลาวางเนี่ยพยายามวางเร็วๆหน่อยนะครับอย่าให้เจ้าตัว monster เนี่ยมันผ่านไปแล้วค่อยมาวางแบบนี้ไม่ดีนะครับทุกคนสมมุติผมมีแค่นี้เนาะ2ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่สุ่มได้นะครับผมเราวางไปนะครับมันจะมีบางตัวที่หลุดไปก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับหรือเพื่อนๆจะมาดักก็ได้นะวางดักไว้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสาเหตุที่ผมให้ทุกคนวางแบบนี้เนี่ย1เราสามารถตีทางนี้ได้2ตีตรงนี้ได้นั่นเองนะครับทีนี้เราก็แค่อัปเกรดอย่างเดียวนะครับตรงนี้ก็ auto skip ไปเลยแต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า auto skip แล้วมันออกมาเยอะเกินไปเนี่ยเราก็เอาออกนะครับเรากดข้าม skip ไปทีละ wave ก็ได้เหมือนกันนะครับพอเงินถึงแล้วนะครับเราก็อัปเกรดไปทุกคนแบบนี้นะครับผมเราแค่รอเวลานะครับเล่นให้ผ่านเล่นให้จบนะครับผมไม่ต้องเล่นแล้วให้เราตายนะคือยังไงฮะคือที่ผมเห็นเนี่ยวิธีที่เขาใช้ฟาร์มกันก็คือเราเล่นแบบแล้วก็ปล่อยผ่านเข้าไปรอเวลาหมดนะครับเราก็ได้เงินแบบนั้นคือมันช้านะครับทุกคนทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเราพิชิตเกมได้หรือว่าจบเกมเร็วเนี่ยเราจะได้เงินเยอะเราจะใช้วิธีนี้ดีกว่าตายแล้วก็เข้าเริ่มใหม่ดีกว่าตายแล้วก็เข้าเริ่มใหม่แบบนั้นน่ะโอเคมันอาจจะเหมือนเร็วนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วคือมันไม่เร็วเรานำเวลาที่ได้มารวมกันบวกกับจำนวนเงินที่ได้เนี่ยมันน้อยนะครับเราเน้นเคลียร์จบเร็วจบไวแบบนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆพยายามเคลียร์ wave แต่ละ wave ให้เสร็จเร็วๆนะครับผมด้วยการวางตัวละครหรือว่า unit ของเราเนี่ยลงไปเยอะๆนะครับเวลาเราลงไปเยอะมันก็จะทำ damage ได้มากครับมอนหรือว่าศัตรูที่ผ่านมาเนี่ยก็จะตายไวนั่นเองนะครับผม auto skip ค้างไว้แบบนี้ด้วยก็ได้นะครับทุกคนแต่ทีมของเราต้องพร้อมก่อนนะครับผมถ้าทีมไม่พร้อมเรา auto skip ไปแล้วมันออกมาเยอะๆเนี่ยเราเคลียร์ไม่หมดกลายเป็นว่าเราจะแพ้ซะเองนะครับยิ่งเราผ่าน wave แต่ละ wave ไปได้ไวมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับนั่นหมายความว่าเราจะจบเกมได้เร็วและได้เงินไวเท่านั้นนะครับผมนี่เสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมได้มา100เพราะว่าผมมี game pass คูณ2นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีก็จะได้50นะครับผมแต่ใช้ระยะเวลาแค่9นาทีเท่านั้นเองเห็นไหมเร็วมากๆนะครับแต่ความเป็นจริงก็คือถ้าผมเล่นดีๆเนี่ยทำเร็วกว่านี้ได้อีกเยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็มาจำลองสถานการณ์ให้เพื่อนๆดูเนาะขั้นตอนที่3ครับพอเราลงผ่านด่านแล้วใช่ไหมนะครับเราก็ขยับระดับมาเป็นระดับ hard ครับเพราะว่าระดับ hard เราลงครั้งหนึ่งเราได้200เหรียญนั่นเองครับแต่ต้องดู unit ของเราด้วยนะครับผม unit ของเราเนี่ยเราใช้ตัวละครอะไรอยู่ถ้ามันเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมเราไปคนเดียวก็อาจจะไม่ไหวนะครับอาจจะต้องมีเพื่อนช่วยนะครับแต่ถ้ามีเพื่อนช่วยแล้วไม่ผ่านอีกนะครับถ้ามีเพื่อนช่วยเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเพื่อนที่มาช่วยเราเนี่ยครับต้องมาช่วยกันจริงๆนะไม่ใช่ว่ามาแล้วมาเป็นภาระด้วยกันทั้งคู่แบบนั้นมันจะช้านะครับทำให้การฟาร์มเหรียญของเรานั้น ยากยิ่งขึ้นนะครับผมไปคนเดียวก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมถ้ามี unit นะครับ unit ที่ดีพร้อมที่จะลงผ่านระดับ hard เนี่ยเพื่อนๆก็ลงระดับ hard ไปนะครับพอเราผ่าน hard แล้วนะครับผมขยับมาเป็นระดับ insane นะฮะถ้าใครลง insane solo คนเดียวไม่ผ่านนะครับก็ไม่ต้องลงเราก็ลง hard อยู่แบบนั้นแหละครับผมอันนี้เป็นวิธีการฟาร์มที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราลงแล้วมันไม่ผ่านนะแทนที่เราจะได้เงินเยอะกลับกลายเป็นว่าได้เงินน้อยกว่าเดิมนะครับสู้มาลงด่านที่เราผ่านไปแล้วแล้วผ่านแบบชิวๆดีกว่านะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มนะครับมีมาทั้งหมด3ขั้นตอนด้วยกันนะครับผมเพื่อนๆก็ลงย้ำๆซ้ำๆไปนะครับจนกว่าเราจะมีเงินไปสุ่ม unit ใหม่ถ้าเราสุ่ม unit ใหม่ได้ไปลงด่านถัดไปที่เรายังไม่ผ่านนะผ่านแล้วนะครับผมเราก็ลงด่านนั้นครับพอเราลงด่านนั้นแล้วมีตัวที่มันผ่านด่านถัดไปได้ก็มาลงด่านถัดไปนะครับจนมาถึงระดับ Nightmare นะครับผมนะก็จะเป็นโหมด Nightmare ถ้าเราผ่านโหมด Nightmare แล้วเราก็ลง Nightmare ฮะชิวๆไปนะครับผมแต่ถ้ามันผ่านมาได้แบบไม่ชิวเลยอ่ะยากมากเลยนะครับก็ลดระดับลงมานิดนึงนะครับผมให้มันผ่านแบบง่ายๆเราเน้นได้เงินเยอะแล้วก็ได้เงินไวนะครับโอเคและทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการฟาร์มเหรียญสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ